น้องอาโป วชิรากร ไอดอล LGBTQ+
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ PRvariety dot net ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง เฟซบุ๊คเพจ PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ไอ ดี แอท วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ PRvariety จะพาไปส่องไอดอลแห่ง LGBTQ ค่ะ กับน้องอาโป วชิรากร น้องอาโป วชิรากร เริ่มต้นเข้ามาเป็นเด็กฝึกเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเป็นผู้สร้างปรากฏการณ์ความประทับใจให้กับเหล่ากรรมการภายใต้รายการ เจ็ดแปดเก้า Survival ค่ะ น้องอาโปเนี่ยมีทักษะการเต้นที่โดดเด่น และมี inner ในการร้องเพลงอย่างกลมกล่อม โดยช่วงที่ฝึกซ้อมนะคะ น้องอาโปมีความเป็นผู้นำสูง และคอยแกะท่าเต้นให้เพื่อนๆ และช่วยเพื่อนๆอยู่เสมอ ในที่สุดก็เป็นศิลปินได้สำเร็จค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์หรือแฟชั่น ต้องยกให้เขาเป็นไอดอลของ แอล จี บี ที Group เลย เพราะน้องเนี่ยมีความเปิดกว้างเรื่องเพศมากๆ ทำให้น้องๆรุ่นใหม่เนี่ยสบายใจและสามารถนำไปเป็นไอดอลได้ หากใครอยากไปส่องความสดใสของน้องอาโป แอดมินจะทิ้ง ไอ จี ของน้องไว้ให้ แล้วพวกเราก็เข้าไปส่องและกดหัวใจกันค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset